จะสอนวัยรุ่นนะครับเราจะต้องสอนอย่างไรนะถ้าเราจะไปบอกวัยรุ่นการใช้ชีวิตให้มีความสุขจะต้องทำแบบนั้นจะต้องทำแบบนี้ แล้วคนสอนมีความสุขหรือยังนะ ถ้าเรามีโอกาสได้บอกวัยรุ่น คุณจะต้องจิตใจดีจิตใจสงบ แล้วชีวิตคนสอนเนี่ยจิตใจดีสงบสุขุมหรือยังนะวัยรุ่นเนาะ เขามองคนสอนอยู่ ถ้าสิ่งที่เขาได้รับมาเนี่ยมันสอดคล้องกับคนสอนเนาะคนสอนจิตใจดี คนสอนให้ความรักเขา แบบนี้นะครับมันจะทำให้เกิดน้ำหนักมันจะทำให้เกิดความน่าเชื่อถือเชื่อมั่นมากยิ่งขึ้น แต่ถ้าเมื่อไหร่นะครับเราสอนหรือว่าสิ่งที่เขาได้รับรู้มาเนี่ยคนสอนยังใช้คำพูดที่รุนแรงหยาบคายนะ แต่เราก็เข้าใจในเรื่องของเจตนาหรือว่าวัตถุประสงค์ของคนสอนก็อยากให้วัยรุ่นได้ดีนั่นแหละ แต่เพียงแค่ใช้การสื่อสารนะครับ ที่ไม่ถูกต้องแค่นั้นเองเนาะแต่เขาก็จะรู้ด้วยความรู้สึกของเขาว่าการสั่งสอนครั้งนั้นเนี่ยมันมากกว่าการให้ความรักนะการสอนในครั้งนั้นมันก็อาจจะไม่เป็นผลแต่กลับกลายเป็นว่ามันเป็นคำถามขึ้นมาแทน เขาก็คงต้องมองว่าเนี่ยคุณยังใช้คำพูดดีไม่ได้เนี่ยแล้วจะมาบอกมาสอนคนอื่นได้อย่างไรคุณยังใช้คำพูดแย่ๆยังใช้คำพูดที่หยาบคายนะเพราะคำพูดเหล่านี้สิ่งเหล่านี้มันจะทำให้ขาดความน่าเชื่อถือขาดความเชื่อมั่นนะครับกับสิ่งที่เขาได้รับรู้นะ การสอนวัยรุ่นนะครับควรที่จะเปลี่ยนจากการสอนให้จำ เปลี่ยนเป็นการถามให้คิด เช่นถามเขาว่านี้ห้าปีสิบปีข้างหน้าเนี่ยอยากให้ชีวิตเป็นอย่างไรเนี่ยคนเรามันก็ต้องคิดแล้วเนาะทำตัวในวันนี้ยังไม่ดีเนี่ยแล้วคิดว่าห้าปีสิบปีข้างหน้าเนี่ยชีวิตจะดีขึ้นไหมเดี๋ยวเราก็จะได้เห็นคำตอบนะจากสิ่งที่เขาพูดออกมานะ คือเขาได้คิดด้วยธรรมชาติของมนุษย์เนาะก็อยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นนั่นแหละ และยิ่งวัยรุ่นสมัยนี้นะครับเขาเกิดมาในยุคของเทคโนโลยีนะมีความสามารถหลายๆอย่างนะครับมากกว่าผู้ใหญ่หลายๆคนด้วยแล้วมันมีสิ่งหนึ่งนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญ ที่จะช่วยลดความเสี่ยงในเรื่องของพฤติกรรมที่ไม่ดีนั่นก็คือการทำให้เขารู้สึกว่า เขาได้รับความรักเขาได้รับความอบอุ่นจากพ่อแม่จากผู้ปกครองหรือว่าจากคนใกล้ชิดเมื่อเขารู้สึกว่ามีคนที่ให้ความอบอุ่นมีคนที่ให้ความรักกับเขาเนี่ยเป็นที่ไว้วางใจเขาก็จะกล้าพูดกล้าบอก งานยากที่สุดนะครับของการสอนวัยรุ่นของการดูแลวัยรุ่นมันจะมีอยู่สองบทบาทสำคัญนั่นก็คือหนึ่งสั่งสอนและสร้างวินัยเขาเนี่ย สองนะครับจะต้องเป็นที่รักของเขาให้ได้นะ เพราะเวลาที่เขาจะต้องเจอปัญหาหรือว่า เขาจะต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างที่เป็นความเสี่ยงเขานะครับนึกถึงหน้าเราได้เป็นคนแรก ก็จะส่งผลดีกับคุณพ่อคุณแม่กับผู้ปกครองหรือว่าคนใกล้ชิดแต่ถ้าเขายังนึกถึงใครไม่ได้นะผมว่า มันก็เป็นเรื่องที่น่ากังวลนะครับ อย่าลืมนะครับเราจะต้องเป็นคนหนึ่งที่วัยรุ่นนึกถึงเราเป็นคนแรกเวลาที่เขามีปัญหานะ ชีวิตวัยรุ่นเนาะผมเองก็เคยเป็น <laughs> วัยรุ่นมาก่อนนะครับในระหว่างทางมันต้องมีบ้างแหละ แวะไปที่นั่นแวะไปที่นี่บ้างนะแต่หน้าที่ของผู้ใหญ่นั่นก็คือเราจะต้องให้เขาแวะอย่างมั่นใจและปลอดภัยนะ คือการนะครับที่เราจะต้องยื่นมือเข้าไปช่วยเขา เมื่อถึงเวลาที่มันจำเป็นนะสุดท้ายนะครับเขาก็จะสั่งสมประสบการณ์ต่างๆของเขานะจากการที่ได้ไปแวะที่นั่นได้ไปแวะที่นี่นั่นก็คือการลองผิดลองถูกแล้วเขาก็จะกลายเป็นผู้ใหญ่ที่ดีนะครับสามารถดูแลตัวเองได้ เป็นคนดีของสังคมในวันข้างหน้า